เอง YouTube สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะก็จะพาท่านผู้ชมมาทำน้ำปั่นเคลนะคะ อันนี้คือน้ำปั่นเคลน้ำคลอโรฟิลของเคลนะคะ เขียวสดนะคะ อันนี้คือไม่มีส่วนผสมใดๆนะคะ ก็จะเป็น เคลผสมส้มนะคะ ผลไม้รวมค่ะ วันนี้ก็จะมา ทำอยู่ใน2อย่างนะคะ วันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บผักเคลกันดีกว่าเนาะ ค่ะวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาเก็บผักเคลนะคะ วันนี้เราจะไปทำน้ำปั่นผักเคล กินเพื่อสุขภาพนะคะ อันนี้เคลเราปลูกเองนะคะ เคลคะน้าใบหยิกค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเด็ดเอานะคะ เด็ดเอาแต่ ก้าน เขาก็จะกรอบๆนะคะ อันนี้เราปลูกเองแบบปลูกแบบอินทรีย์มากๆเลยค่ะ จะเก็บกินไปเรื่อยๆ เด็ดนี่ก่อน วันนี้กะว่าจะปั่นเยอะนิดนึง เดี๋ยวเอาต้นนี้ต้นใหญ่มาก ค่ะต้นนี้ ต้นใหญ่มากๆเลย ใหญ่มากๆเลยนะคะต้นนี้
ค่ะน่าจะพอแล้วเนาะ นี่เดี๋ยวได้เยอะเหมือนกันค่ะ นี่เคล
ผักเคลกันนะคะ ที่จริงแล้วก้านของผักเคลนี้ก็ใช้ได้นะคะ ถ้าใครมีเครื่องปั่นที่แข็งแรง ก็ปั่นไปด้วยเลย เพราะว่า ก็มีแร่ธาตุสารอาหารมีวิตามินเหมือนกันค่ะ ใช้ได้นะคะ เพราะว่าอิงเคยปั่นแล้ว แต่อันนี้ก็ แบบถนอมเครื่องปั่นของตัวเองเฉยๆนะคะ เครื่องปั่นของอาอิงมันไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ค่ะ ซื้อนานแล้ว ยังไม่อยากได้เครื่องใหม่ <laughs> ใช้เครื่องเก่าไปก่อนนะคะ ช่วงนี้เรา ประหยัดรายได้ก่อน ที่จริงก็เสียดายอยู่นะ ล้างสักประมาณ3น้ำ เราล้างผักนะคะ ล้างผักไว้กิน เราควรที่จะเอาเกลือมาล้างนะคะ หรือว่าน้ำส้มสายชูล้างได้นะคะ อันนี้ก็คือ หรือว่าด่างทับทิมนะคะ เพราะว่าเราจะกินเป็นผักสด เราควรล้างให้สะอาดนะคะ แช่น้ำเกลือไว้
อันนี้ตามหลักนะคะ ถูกหลักอนามัย เราควรล้างให้สะอาด เกลือนี้เขาชำระล้างสิ่งสกปรกได้ดีมากนะคะ ในเกลือค่ะ ในตัวเกลือนะคะ สิ่งสกปรก เราแช่น้ำเกลือไว้ 5 นาทีก็ได้ค่ะ ถ้าใครมีเวลานะคะ ค่อยล้างออก
วันนี้ก็จะล้างส้มไปด้วย เนี่ยอย่างผลไม้นะคะ ควรล้างน้ำเกลือเหมือนกันนะคะ เราซื้อส้มซื้อผลไม้ต่างๆมา เราควรแช่น้ำเกลือเหมือนกันนะคะ ล้างด้วยน้ำเกลือค่ะ วันนี้เราจะทำน้ำปั่นผักเคลกันนะคะค่ะอิง YouTube นะคะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาทำน้ำปั่นผักเคลนะคะ เพื่อสุขภาพ ทำแบบง่ายๆค่ะ ทำกินเองนะคะ เนี่ยใบของเคล ผักของเคลนะคะ วันนี้จะหั่นใส่อย่างนี้เลยนะคะ หั่นลงเลยแบบง่ายๆค่ะ เราเก็บผักเคลมาแล้วนะคะ เราก็จะมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ จะได้ปั่นละเอียดง่ายนะคะ เครื่องปั่นสารพัดประโยชน์นะคะ วันนี้ก็จะทำในสูตร เนี่ย จะมีส้มเขียวหวานด้วยนะคะ มีละมุดด้วยอร่อยมากเลยนะคะ ทีนี้เราก็เอาน้ำใส่นะคะ ใครจะใส่น้ำผึ้งก็ได้ ใส่ได้ทุกอย่างเลยนะคะ รับรองอร่อยมาก จะปั่นไปอย่างนี้เลย เราก็จะปั่นลงไปเลยนะคะ ปั่นลงเครื่องปั่นเลย ค่ะ เรารู้ว่าเขา ละเอียดแล้วนะคะ แล้วก็ออกมากรองนะคะ เหมือนกับน้ำย่านางเลยนะคะ ถ้าใครชอบเข้มข้นก็ เอาน้ำตัวเดิมนี่แหละปั่นอีกได้นะคะ อันนี้หญิงจะใส่น้ำเยอะไปนิดนึงเพื่อการปั่น ง่ายนะคะ ในการความปั่นง่าย ออกสีเขียวเลยนะคะ ใส่ไป1ขวดเลย เดี๋ยวขอเทใส่เหยือกนี่ก่อนนะคะ เหมือนเห็นไหมสีเขียวแล้วนะคะ เหมือนน้ำใบยะนางเลย กรองใส่นี่เลย ก็ขอใส่ตรงนี้เลยดีกว่าเนาะ เปลี่ยนภาชนะใส่ใหม่ ใส่เหยือกน้ำเนี่ยมันง่ายดี ตัวนี้เราก็ทำไปเป็นปุ๋ยได้นะคะ ใส่ตรงนี้ เดี๋ยวเรา ปั่นอีกทีเนาะ
ทีนี้เอาน้ำเดิมนี้นะคะ เพราะว่าเราจะเอาแบบเข้มข้นเนาะ ใส่ตัวเดิมนี่แหละลงไปอีกครั้งนะคะ วันนี้จะพาทำสูตรเข้มข้นค่ะ โอเค โอ้สุดยอดเลยนะคะ ทำเป็นปุ๋ยหมักก็ได้นะคะ โอ้โหสุดยอดของน้ำคลอโรฟิลอย่างดีเลยนะเนี่ย แนะนำให้ช่วงบ่ายนะคะ ประมาณบ่าย 2หรือบ่าย 3นะคะ ควรดื่มน้ำ ผลไม้ต่างๆนะคะ อันนี้ก็คือได้ตำรามาเลยนะคะ ตำราหลักสูตรของกินยังไง อันนี้เดี๋ยวเอาหนังสือให้ท่านผู้ชมดูนิดนึงนะคะ เนี่ย จะได้
ค่ะหนังสือเล่มนี้นะคะหญิงได้อ่านนะคะ ศึกษาการกินอย่างไร ไม่ให้เราเจ็บป่วยนะคะ อ่านประจำค่ะ แล้วก็พยายามทำน้ำปั่นโน่นน้ำปั่นนี่กินนะคะ ไม่ว่ากระชายไม่ว่า สารพัดเลยค่ะใบผักปังสารพัดขิงข่าตะไคร้ มีหมดเลยค่ะพวกเห็ดพวกอะไรนะคะหนังสือเล่มนี้ค่ะ อาหญิงก็ได้อ่านประจำนะคะแล้วก็กินให้ตรงเวลากินอะไรพยายามดูแลสุขภาพนะคะช่วงนี้ค่ะหนังสือเล่มนี้นะคะ ดีมาก แล้วก็เลยชอบทำน้ำปั่นกินนะคะเพราะว่า จะทำเลยแหละไม่ว่าชมพู่มะเหมี่ยวในสวน สับปะรดอะไรได้หมดนะคะฝรั่งได้หมดเลยกล้วย ได้หมดทุกอย่างค่ะนี่ อันนี้นะคะนี่เห็นไหม เนี่ยดูนะคะเนี่ย อันนี้พอเราปั่นได้นะคะเดี๋ยวจะเทใส่ขวดใสๆนะคะ ใส่ขวดว่าเขาเขียวแค่ไหนนะคะ จะให้ดูเลยนะคะเอาขวดน้ำดื่มเก่านี่แหละเนี่ยนี่นะคะเนี่ย ว่าเขา สุดยอดของ น้ำปั่นเคลเลยนะคะ ถ้าเรา การ ทำ ปลูกผักเคลเอามาทำน้ำปั่นทำน้ำคลอโรฟิล ไว้กิน แล้ววิธีกินทีนี้อาหญิงจะบอกนะคะเดี๋ยวปั่นก่อนเนาะ ปั่นอีกก่อนยังมีเคล็ดลับยังมีสูตรนะคะ วันนี้ควบเลย นะคะ นี่ โอ้ยล้นล้นล้นค่ะ ก็1ขวดก็ได้1ขวดเหมือนเดิมนะคะเห็นไหม นี่ เห็นไหม เขียวปีเลยนะคะอิงให้ท่านผู้ชมดูเลยนะคะเห็นไหมเขียวปีเลยนะคะเนี่ยเป็นน้ำคลอโรฟิลปั่นไว้อย่างนี้ค่ะวันละขวดละขวดนะคะเราดื่มได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะเดี๋ยวทีนี้จะมาเอาอีกหนึ่งสูตรเราปั่นกับผลไม้สดนะคะวันนี้จะโชว์2เทคนิคเลยนะคะวันนี้ก็จะมาปั่น ได้ผลไม้ทุกชนิดค่ะวันนี้ อันนี้เราทำหนึ่งน้ำแล้วเนาะทำหนึ่งน้ำแล้วแล้วทีนี้เราเอา ปั่นใส่ส้มเขียวหวานนะทีนี้
เริ่มแล้ว เดี๋ยวกรองหนึ่งรอบเนาะแล้วเราค่อยมาใส่ส้มเขียวหวานอีกหนึ่งรอบยังไง อร่อยมากเลยวันนี้เสียดายอิงเสียดายเปลือกส้มเฉยๆนะคะ ยังไงช่วงนี้เราควรดูแลสุขภาพนะคะ ทำน้ำปั่นนู่นน้ำปั่นนี่ใส่ขวดไว้ปั่นทุกวัน ทำใส่ทุกวันปั่นทุกวันไว้กินทุกวันนะคะ มันจะดีมากเลย โอ้เสียดายเนี่ย นะทีนี้
ถ้าใครอยากปั่นไปพร้อมๆกับผลไม้ต่างๆ คือไม่อยากมีกาก ของผลไม้นะคะ ก็ปั่นไปพร้อมกันได้เลย ถ้าใครบอกว่าโอ้เสียดายนะคะ เสียดายส้ม อยากกินใยของส้ม อยากกินใยของละมุดนะคะ แล้วก็มาปั่นแยกนะคะ ทีนี้เราก็มาเอา ตรงนี้ เนื้อของส้มเสียดายใช่ไหม เดี๋ยวใส่เกลือไปนิดนึงก็ได้นะคะ เพื่อความอร่อยนะคะ ใส่เกลือไปนิดนึง กินเกลือไอโอดีน เพราะว่าเรามีส้มผลไม้ ออกลืมเกือบลืม มันเพิ่มความอร่อยเนี่ย ใส่เกลือไปนิดนึงนะคะ นิดนึง เกลือไอโอดีนเราก็ได้กินเกลือไอโอดีนไปด้วย ค่ะ ทีนี้ รับรองว่า เนี่ย เดี๋ยวว่าจะใส่น้ำแข็งไปเลยก็ได้นะคะ เราต้องการกินกากกินใยของส้มกับละมุดเนาะเนี่ย เห็นไหม จะเป็นสุดยอดเลยนะคะ นี่ ค่ะที่นี้ก็โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำเคลของอาอิงค่ะ อันนี้คือน้ำเคลบริสุทธิ์นะคะ เคลล้วนๆค่ะ ไม่มีอะไรเจือปนนะคะ เป็นน้ำคลอโรฟิลค่ะ เราสามารถปั่นแล้วก็เอาแช่ตู้เย็นไว้นะคะ แช่ตู้เย็นไว้เราอาจจะปั่นในวันนี้เราปั่น1ขวดก็ตื่นเช้ามาเราก็ กินเช้ากินเย็นกินบ่ายได้นะคะ ไม่ได้กินผักแบบ น้ำผักคลอโรฟิลแบบนี้มีประโยชน์ต่อร่างกายมากค่ะ อันนี้ก็คือรสชาติก็ถ้าใครกินน้ำใบบัวบกนะคะ ก็จะคล้ายๆกันค่ะ ใบยะนาง รสชาติจะใกล้เคียงกันมากนะคะ ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ ใบยะนางค่ะ เห็นไหม อันนี้จะเป็นน้ำธรรมดานะคะ เหมือนคล้ายๆกับใบยะนางกับ นะฮะ ค่ะใบบัวบกนั่นแหละค่ะ อันนี้จะเป็นน้ำผลไม้เราสามารถปั่นกับสับปะรดกับน้ำ ผลไม้ทุกชนิดได้นะคะ อันนี้ก็ดื่มเป็นน้ำผลไม้เนาะผสมผักเคล สุดยอดนะคะ อร่อยดื่มตอนบ่ายนะคะ บ่าย3 โมง 2 โมงถึง3 โมงได้ค่ะ ตอนเย็นถ้าใครแบบ ดื่มน้ำเยอะๆ เราอาจจะกินข้าวน้อยๆ ดื่มน้ำเยอะๆ สามารถลด หุ่นได้แบบสบายเลยนะคะ เนี่ยค่ะ วันนี้อิงก็พาท่านผู้ชมมาทำน้ำเคลนะคะ เดี๋ยวจะเทใส่ขวดเป็น2ชนิดนะคะ วันนี้ค่ะ วันนี้อิงก็มาทำน้ำปั่นเคลนะคะ มาทำน้ำปั่นเคล ก็จะทำน้ำคลอโรฟิลของผักเคลนะคะ แช่ตู้เย็นไว้ดื่มค่ะ ตอนเช้าตอนบ่ายตอนเย็นนะคะ เป็นน้ำปั่นเคลผสมกับน้ำส้มกับละมุดนะคะ อันนี้ไม่มีน้ำตาลนะคะ จะเป็นน้ำผลไม้โดยตรงนะคะ ยิ่งปั่นกับเสาวรสนะคะ อมเปรี้ยวอมหวานนี่สุดยอดเลยนะคะ เพราะว่าเคยทำมาแล้วค่ะ ก็จะเอาแค่2ตัวนี้ก่อนนะคะ แล้วเราก็จะไปแช่ตู้เย็นไว้ดื่มค่ะ ไว้ดื่มตอนบ่ายนะคะค่ะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อิงเป็นกำลังใจ สร้างคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอลาไปก่อนค่ะ คลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ เอาไปแช่ตู้เย็นนะคะ เอาไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อนค่ะ แล้วอันนี้ก็จะดื่มให้หมดแก้วเลยนะคะ วันนี้ค่ะ